สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ้านนาสิพา พี่น้องมาไต่กะปูครับ มื้อนี้มื้อนี้ฝนตกครับ ฝนตก ทางอุบลครับ ตกก็บ่แห้งดอกครับหั้งตกโดน เบิดมื้อน้ำน้ำหงครับ น้ำหง เลยพาพี่น้องมาไต่กะปูครับ ไต่อีปู หลายคนว่าไต่ไต่แบบใดไต่อั่นกะปูว่าซั่นบ่เคยไต่เนาะเคยแต่ขุด นี่มันอยู่นำแบบนี้พี่น้อง มันอยู่ในรูครับ รู ลงไปล่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรูใหม่เนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นอยู่ปากรูนะครับ อยู่ปากรูแบบนี้ เขาเสียมมาสับรัดเลยครับ เสียมสับรัดรูเลย ก็งัดขึ้นมาเลยครับ ได้แล้วครับ บ้านนามาพานี่ ไต่กะปูครับได้กะปูแม่ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปไต่อีกครับไว้ใหม่ หู้ใหม่ครับ นะครับพอแล้วครับหู้หนึ่งครับ ผมแยงไฟใส่ แต่ว่าไปไกลแห้งบ่ได้ครับเพิ่น มุดเข้าไปทางในครับ เดี๋ยวสิสับก่อนจั่งให้ จั่งให้มาให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ไปถ่ายใกล้แล้วเพิ่นเข้าไปทางในครับต้องค่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วหูหนึ่งครับ เห็นแต่ขาเพิ่นน้อยหนึ่ง ตีงแห้งบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นสิเข้าไปข้างใน เดี๋ยวผมสิมาสับให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ สับแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ สับลัดหูเพิ่นไปครับ นี่ครับตัวพวงงามเลยครับ นี่ครับ ปูแม่ครับ ไปขัวกรอบๆเลยครับ วิธีไต่ไต่ปูครับ หลายหม่องหลายบ่อนก็บ่เคย ไต่เคยหาหรอกครับแบบนี้แต่ว่า สูตรบ้านนาครับ บ้านนาหาเปไปแปลกๆครับ ครับไปใส่ถังครับ เดี๋ยวผมมีไต่ไปเรื่อยๆว่ามื้อนี้สิได้ จักตัวเนาะครับ ไต่อีกบ่โดนเนาะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ใครก็เพิ่นมาหาขุดยามกลางเว็นครับ เพราะมื้อนี้เพิ่นฝนตก ปูขึ้นมา พาพี่น้องไปไต่เดี๋ยว เดี๋ยวผมไต่ก่อนครับ มาหาอีปูพ่อ ลูกเอียนพี่น้อง ลูกเอียน นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ เห็นแต่หาง มึงเลย เห็นแต่หางนี่ครับ เรื่องว่ามีนี่ครับ นี่ เข้าไปทางข้างในเลย ตัวหนึ่ง ฝนตกไหมคือมีเอียนหน่อย พี่น้อง เฮ้ย กบพี่น้องกบ พาพี่น้องมาเบิ่งเอียนหน่อยคือมีกบบัดนี้ กบพี่น้อง หัวเขียวๆเลยครับ มีปูก็ได้ ได้ซ้ำนี่แหละครับ กบนำ เดี๋ยวเด้อผมมันนี่ก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปไต่ปูอีกครับ เก็บใหญ่ๆก็ได้เด้อครับตัวใหญ่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาไต่อีกครับ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ข้างกันอีก ข้างกันอีกกันนึง นี่ครับ จับเพิ่งกระเลียนขึ้นมา ครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับพี่น้อง วิธีหาไต่ปูครับ ไต่ปูนา สองตัวเลยครับ เดี๋ยวไปใส่ถังกันครับ กลับเลยครับซ้ำนี่ครับเก็บเอวครับ ครับไปใส่ถังกันครับ ครับผม แต่สองเลยบางหันนี่ครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้กบตัวหนึ่งครับ เบิ่งลูกเอียนลูกปลาไหลอยู่ดีๆพ่อกบครับ บ้านนา Channel ฮะไต่กระปู นี่ ที่บ้านเขาบ่เคยเฮ็ดกันครับ บ้านนา Channel บ้านนาหาไปแบบบ้าๆครับ เขาเงินว่าผีบ้าได้กบครับพี่น้อง ปูเก็บใหญ่ๆเลยครับ นี่ ผีบ้าได้กบลองเบิ่งครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ